สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ เก้า นะฮะเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กหรือว่าตัว Top ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะสีเทาใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะฮะแต่ว่าไม่ใส่ตะกร้าไม่ใส่กันลายนะครับ วันนี้ก็เลยอัปเดตราคานะฮะเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ คันนี้นะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว Top นะฮะหรือว่าตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเทานี่เป็นสีที่ขายดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่สนใจเยอะมากนะครับ คันนี้ลูกค้ามาก็ ถามหาสีเทาเลยนะฮะมีอยู่คันหนึ่งว่างพอดีนะฮะลูกค้าจัดเลยนะครับผมนะ ตัวนี้เนื้อสีก็จะเป็นสีเทาออกด้านๆนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีด้านนะครับ แนะนำสีเทานี่สวยมากนะครับนี่ฮะ สำหรับสีด้านนี่มีมาทั้งหมดอยู่สองสีนะฮะก็จะเป็นสีเทาตัวนี้กับสีแดงนะฮะที่ว่า เนื้อสีออกด้านๆนะครับ ส่วนสีเงานะฮะก็จะมีสีดำแดงนะครับกับสีขาวน้ำเงินนะครับ เพราะว่า ตัวล้อแม็กนี่ทำมาทั้งหมดอยู่ สี่สีนะฮะก็จะมีสีเทาสีแดง สีดำแดง แล้วก็สีขาวน้ำเงินนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะฮะแต่ว่าลูกค้าไม่ใส่ตะกร้า ไม่ใส่กันลายเลยนะครับผมนะลูกค้าบอกว่า อยากได้แบบตัวรถแบบ standard นะครับผมนะฮะ ลูกค้าบอกว่าเอาไปใช้ก่อนนะฮะเดี๋ยว วันหลังค่อยมาติดตั้งตะกร้านะฮะชุดตะกร้าหน้าก็ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะสำหรับโปรโมชั่นเดือนกรกฎานะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เอกสารในการออกรถก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับผมนะ ที่ลงคลิปนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะบางท่านก็ กำลังจะออกรถไว้ให้ลูกให้หลานไว้ไปโรงเรียนนะฮะหรือว่า บางท่านนะฮะตัดสินใจที่จะซื้อรถให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Top เลยนะครับ มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับนี่ฮะ ตัว Top ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะข้างหน้าดิสเบรกนะฮะข้างหลังดำนะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะฮะสีดำออกด้านๆนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นระบบยางในอยู่นะครับ ยังไม่เป็นแบบเรเดียนนะครับ ตัวนี้ขนาดยางหน้านี่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นะฮะ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็น เครื่องยนต์หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะครับ ช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็ รับประกันใน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้แล้วก็สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็น สายแบตเตอรี่นะฮะแต่ว่าแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะถอดน็อตตรงนี้นะฮะก็เห็นแบตเตอรี่เลยนะครับ คันนี้ขอนายช่างมาถ่ายคลิปก่อนนะครับเพราะว่า ลูกค้ากำลังทำสัญญาอยู่นะครับก็เลยมาถ่ายคลิปก่อนนะฮะก่อนที่จะให้นายช่างของเราไปตรวจเช็ค พี ดี ไอ นะครับผมนะฮะ เนี่ยสีเทานี่สวยนะครับ ฝาครอบท่อก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะเนี่ยข้างหลังจะเป็นดำนะส่วนข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะครับผมนะฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะฮะยางหลังนี่ สองจุดเจ็ดห้า นะฮะหรือว่า แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ นี่ฮะ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะแนะนำเวฟหนึ่งสองห้านะฮะตัว สองพันยี่สิบสี่นะฮะประหยัดน้ำมันมากนะฮะรุ่นนี้ก็อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับนี่ฮะเดี๋ยวพามาดูอัตราประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เปิดเบาะนะครับเปิดเบาะก็เปิดข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับ ถอยมาล็อกหนึ่งแล้วก็กดเข้าไป นี่ฮะ ถ้าเป็นเวฟร้อยสิบนี่จะเปิดเบาะตรงนี้นะครับแต่ว่าร้อยยี่สิบห้านี่เปิดตรง กุญแจเลยนะครับ นี่ฮะอัตราประหยัดน้ำมันของเวฟหนึ่งสองห้านะฮะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับเติม หนึ่งจุดสี่ นี่ขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นี่คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อยู่บอกก็ใหญ่นะครับเนี่ยใส่ของได้เยอะนะฮะ แล้วก็ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะ ส่วนหมายเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีเทานะฮะ สีเทาออกด้านๆสีนี้สวยนะครับ แต่ว่าก็จะมีสีเทาเงาตรงนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาออกลื่นๆนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นด้านๆนะครับ แล้วก็ตรงฝาครอบเรือนไมล์นะฮะ ฝาครอบเรือนไมล์ก็จะเป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาเงานะฮะตัวนี้ระบบไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะฮะข้างบนก็จะเป็นแบบเข็มนะฮะ เกจ์น้ำมันระยะทางตำแหน่งบอกเกียร์ก็อยู่ในนี้เลยนะครับผมนะฮะ สวยนะครับข้างหน้านี้สวยมากนะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้านะฮะไฟหน้านี่ อยู่ข้างบนนะครับส่วน ไฟเลี้ยวกับไฟรีนี่จะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีกระจังหน้าตรงนี้นะครับแบบชุบโครเมียมนะครับนะฮะ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้าไม่ใส่กันลายนะครับบอกว่า อยากได้เฉพาะตัวรถเลยนะครับทางร้านก็จัดให้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมนะ หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะฮะเงินผ่อนก็ได้นะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ เพราะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่นี่ขายไม่เท่ากันนะครับ บางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับที่ลงให้นี่ก็ เผื่อมีประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะ บางท่านนี้ไม่รู้ราคาเลยนะครับวันนี้ก็อัปเดตก็จะเป็นตัว เวฟหนึ่งสองห้าสีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากทำก็สามารถทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะสองปี หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประกันรถหายนะครับ ในส่วนของเงินดาวน์นะฮะตอนนี้ที่ร้านก็จ่ายรับรถอยู่ที่ สามพัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะฮะส่งงวดก็ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ อันนี้ สามสิบหก งวดนะครับผมนะฮะ จ่ายรับรถ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทส่งงวด สองพัน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบหก งวด สาม ปีนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับผมนะ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ